สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวแข่งๆนะคะ ก็ให้เข้าไปเลยนะคะให้รูด1นะคะ ลอง2นิดสรุปนะถ้าใครรูด0นะคะรูด1ก็ได้เฮ17นะคะตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ12ก็เข้านะคะ14ก็เข้าตัวเน้นตัวชอบให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางนะคะว่าตารางเข้าไหมตารางก็เข้าแค่บนนะคะเนาะ1กับ4นะคะก็ได้เฮกันไปนะคะสรุปแล้วนะคะถ้าใครรูด1นะคะ ได้บนล่างเต็มๆนะคะ6ตัวก็ได้4ชุดก็ได้นะคะ6ชุดก็ได้เฮกันไปเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะของ วันนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี8 3 5 1 9 7นะคะ เม็ดเดียวนะคะ แอดมินชอบนะคะ9กับพี่น้อง7กับ2เนี่ยแบบ เด่นเหมือนกันนะ9กับ5แล้วกันนะคะ7ก็ชอบนะถ้าใครอยากรูดนะคะ ไม่แน่นะ7ก็อาจจะมานะตัวเด่นนะแอดมินจะเขียนให้นะคะเขียนให้ตรงนี้ มี7มี2นะคะ แล้วก็มี9มี5นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเด่นนะเผื่อใครอยากรูดนะคะ เผื่อใครมีทรัพย์นะมีทุนเนาะมีทุนรูดไปยาวๆนะคะ เราก็มารูด9กันนะคะก็จะมี90นะคะ91 92 93 94 95 96 97 98 99 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 6996 นะคะ 9119 9889 นะคะ 9559 1 2 3 4 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 9779 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืม ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า